ถ้าเพลิงลุกไหม้ที่ร่างกายไม่ว่าจะกรณีใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันที่หนึ่งคิดไว้เลยครับ อย่าวิ่งเด็ดขาด
กรณีที่ไฟลุกไหม้ร่างกาย หลักการเบื้องต้นคือ การนอนกลิ้ง เพื่อตัดตัวแปรอย่างออกซิเจนออกไป เป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ
จุดไฟนะครับจุดไฟครับ เห็นไหมครับ เวลาเรา ลมมันพัดปุ๊บไฟแรงขึ้นทันทีเลยเห็นไหมฮะ
จากภาพแสดงให้เห็นชัดว่า ผู้ประสบเหตุวิ่งมาขอความช่วยเหลือ นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟลุกไหม้รุนแรงขึ้นได้ครับ
โดยธรรมชาติของไฟเลย มันจะลุกขึ้นสู่ด้านบนเสมอ ส่วนที่อยู่ด้านล่างโอเค ร้อน แต่ด้านบนก็ร้อนด้วย เพราะว่าเปลวมันลุกขึ้นสู่ด้านบน ผมหูหน้าใบหน้าหมดเลยนะครับ ตรงนี้อันตรายแน่นอน แต่ถ้าเกิดเรานอน ลงเปลี่ยนองศา มันจะไม่ขึ้นที่หน้า จะขึ้นไปที่ด้านหลังแทน ถ้าไหม้ด้านเดียวด้านหน้าให้นอนคว่ำก็คือทำให้มันอับอากาศไฟจะได้ดับนะครับไหม้ทั้งตัวนอนลงแล้วกลิ้ง อันนี้คืออยู่คนเดียวนะฮะถ้าอยู่คนเดียว
เรามาดูกันอีกครั้งครับ ทันทีที่เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นที่ร่างกาย ผู้สาธิตนอนลงแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมา ไฟก็จะค่อยๆดับไปทีละส่วนจนไม่เหลือเชื้อไฟ แต่หากเราเป็นผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ การเข้าช่วยเหลือผู้ประสบเหตุไฟไหม้ ก็จะมีวิธีการที่แตกต่างกันออกไปครับ
ถ้าเราเป็นผู้ประสบเหตุเห็นผู้ประสบภัยไฟไหม้ตัว สิ่งที่บอกเขาได้คือที่หนึ่งนอนลงสองใช้ผ้านะปิดคลุมร่างกายเขาเลยไม่ว่าจะเป็นผ้าเป็นเสื้ออะไรก็แล้วแต่ถ้าชุบน้ำแล้วปิดหมาดๆได้ยิ่งดี
ในส่วนของการปฐมพยาบาลนะครับ คนที่ มีบาดแผลนะครับ แผลไหม้ต่างๆเนี่ยครับเราแนะนำให้ใช้น้ำสะอาดเนี่ยนะครับเปิดให้ไหลผ่านนะครับรีบลดความร้อนในอวัยวะนั้นให้เร็วที่สุด ปิดด้วยผ้าสะอาดแล้วรีบไปโรงพยาบาล ไม่แนะนำให้ใช้ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันนะครับเจลว่านหางจระเข้ต่างๆนะครับอันนี้อาจจะเป็นความเข้าใจที่ผิดนะครับ เนื่องจากว่าจะทำให้อาจจะทำให้เกิดการติดเชื้อที่บาดแผลตามมาได้นะครับ